ไม่รู้จักเลยค่ะคือขี่รถกลับบ้านใช่ไหมคะปกติทางตรงก็ขี่มาเรื่อยๆแล้วเขาก็มาเลนขวา ซึ่งคล่อมเลนไปนิดนึงอ่ะแล้วเขาก็ขี่มาด้วยความเร็วมากเลย แต่ <coughs> เราก็มองเขาแล้วแหละว่าเหมือนเขาเมาหรือเปล่านะ เขาขี่ตรงมาเรื่อยๆปุ๊บจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านหนึ่งแถวๆบ้านนะคะ ก็ เขาก็ปาดหน้าก่อนปาดหน้าแล้วเขาก็เบรกล้อปัดแล้วก็เลี้ยวไปทีนี้เราก็ ขี่ตามไปจอดตูดเขาเราก็พูดกับเขาว่า ลุงเป็นอะไรคะขับรถให้ดีๆหน่อย เราก็พูดแบบนี้ เขาก็ขี่กระเถิบหน้าไปหันหน้ามามองบอกว่าเป็นอะไรของมึง แบบพูดคำหยาบอะแล้วก็บอกว่าขี่รถอยู่ในเลนเป็นอะไรอย่างเงี้ยจุดๆอะไรประมาณนี้เราก็บอกว่าถ้าเมาแล้วกลับบ้านไปนอนนะคะลุงซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอายุเท่าไหร่ แต่เรารู้แล้วว่าอาการเขาเหมือนคนเมาปุ๊บเราก็ขี่ตรงไปนิดเดียวเขาก็เหมือนเชิงไม่ไปนะปุ๊บ เราก็ถอยรถมาเหมือนจะชนเราใช่ไหมก็ผลักเราก็ผลักหน้าอกเขาไปเขาบอกจะทำอะไรเนี่ยจะมาแบบว่าโดนตัวเราอะไรเงี้ยแล้วบอกว่ามึงก็จะมาทำอะไรเราอะไรเงี้ยเท่านั้นแหละก็ด่ากันเราก็ยอมรับนะว่าเราด่าเพราะว่าเราก็โมโหแล้วที่เขาทำแบบ อาการอย่างนี้ใส่เราด่าเราก่อนอะไรเงี้ยปุ๊บเราก็ขี่หนีเขาไปแล้วนะด่ากันเสร็จพักนึงก็ขี่หนีไปตรงปุ๊บขึ้นสะพาน ตรงนั้นอ่ะมันไม่มีกล้องเพราะเราไปไล่ดูแล้วคือขึ้นสะพานไปปุ๊บก็คือเขาก็จอดรถกลางถนนเลยนะมันมืดไงเขาก็ถีบรถเราแต่เราไม่ล้มไง เราก็ บอกว่าเฮ้ยมึงทำกูทำไมเขาก็ด่าเราอีดอก อะไรอย่างเงี้ยด่าแบบหยาบคายมาก
โอ้โฮขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ถึงสะพานแล้วไปไหนต่อคะคุณส้ม
ถึงที่สะพาน ค่ะแล้วก็ตั้งสติได้ว่าเอ้ย ถ้าทำเราอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเราก็จะตามไปถ่ายรูปเขาก็คือนั่นแหละเขาก็บอกมึงตามกูตามเราก็ขี่ไปแต่กรณีของในจุดประสงค์เราคือเราจะตามไปถ่ายรูปว่าเขาว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตรงนั้นมาก เขาแจ้งความเขาไปกับผู้หญิงเสื้อขาวในคลิปจะเห็นไหมคะนั่นคือเมียเขาอะเมียเขา
อ๋อพากันไปแจ้งความแจ้งก่อนเราอีก
ไปก็คือไปพร้อมกันนั่นแหละแต่ว่าพอตำรวจบอกว่าถ้าคุยกันตำรวจถามเขาเลยสอบสวนเขาแบบเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกมาเลยว่าเราไปดึงกระชากคอเสื้อเขาไปด่าเขาไปอะไรเขาเราก็เลยถามว่าตั้งสตินะคะก่อนที่จะพูดตั้งสตินิดนึงนี่คุณเมานะคุณตั้งสติแล้วคุณก็พูดว่า เราดึงคอเสื้อคุณเหรอเราเป็นผู้หญิงเราผลักไปเบาๆแค่นั้นคุณเจ็บไหมเราก็แค่ถามเขา เขาก็ เมียเขาบอกว่าเนี่ยค่ะมีคนมารุมประชาทัณฑ์โดนขู่ทำร้ายโดนอะไรแบบนี้พูดแบบว่าเขาเอาพวกมาซึ่งเราอะไม่มีพวกไม่มีญาติพี่น้องหรือว่าใครเรามีกัน3 คนแม่ลูกแล้วชาวบ้านอยู่
ตำรวจได้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของชายที่ก่อเหตุณวันนั้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
อ้าว
ไม่ได้วัดด้วย
เขาบอกว่าต้องเป็นเหตุซึ่งหน้าค่ะถึงจะทำได้
ที่เกิดเหตุบริเวณสถานีตำรวจเนี่ยมีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันยังไงบ้างคะคุณส้ม
เพราะเขาพูดเหมือนทำนองว่ามีสิทธิ์แจ้งความทั้งคู่แต่เราก็แจ้งความว่าเราโดนทำร้ายร่างกายแต่ในที่ลงบันทึกประจำวันมันก็ไม่ได้ลงชื่อคู่กรณีส่วนเขาก็แจ้งความว่าเขาอะโดนทำร้ายร่างกายเหมือนกันโดนคนมารุมประชาทัณฑ์โดนคนขู่โดนแบบ คือแยกกันแจ้งแล้วก็แยกกันไปหาหมอซึ่งเหมือนว่าเขาก็จะแบบเอาเรื่องเราด้วยที่ว่าเราเอาพวกมารุมเขาแต่ไม่ใช่พวกเรานะเป็นคนบริเวณนั้นชาวบ้านถ้าดูในคลิปก็
เออ
น่าจะเห็นนะคะ ว่าเขาบอกให้หยุดแล้วก็ยังไม่หยุด
วันที่
ก็คือไปถึงทีแรกเขาก็จะไม่ได้มานะคะเพราะว่าเขาก็กลัวว่ากลุ่มพี่ไรเดอร์อะไรแบบนี้จะไปทำร้ายเขาแต่ซึ่งจริงๆแล้วพี่ไรเดอร์เขาไม่มีแบบนั้นอยู่แล้ว คือที่เขาไปเขาจะไปช่วยเราด้วยใจว่าแบบถ้าคดีมันไม่คืบหน้าหรือว่าอะไรเขาก็สมัครใจที่จะช่วยกันอยู่แล้วพวกพี่ไรเดอร์ทุกคนคือเขารักกันอะถ้าคนที่อยู่ตรงนี้เขาจะทราบกันดี
เขาจะมีกลุ่มกันอยู่
ซึ่งตำรวจก็โทรไปแล้วว่าให้มาพรุ่งนี้ได้ไหม9 โมงก็คือวันนี้ ปุ๊บแต่ว่าเราก็บอกว่าเราไม่สะดวกแล้วนะเพราะว่าเราอ่ะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เราจะต้องหาเงินเลี้ยงลูกคนเดียว เลี้ยงลูก2 คนอ่ะเราก็บอกว่าเราไม่สะดวกถ้าสะดวกก็คือเป็นเย็นเมื่อวานเลยเขาก็ มาก็ขอโทษแบบเป็นคนละคนเลยค่ะ
อืม
คำถามแรกที่เราถามเขาเลยว่า กินเหล้าหรือเปล่าเขาก็พูดมาเลยว่ากิน
อ้าว
ยอมรับว่ากินใช่เพราะว่าเราก็บอกว่าใช่เราเห็นอาการคุณเรารู้แล้วเพราะคุณขี่รถแบบนั้นแล้วกิริยาคุณเป็นขนาดนั้น เราก็ถามเขาไปอีกว่าคุณตีเราขนาดนั้นน่ะคุณไม่รู้เหรอว่าเราเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณไปทำอะไรมาคุณถึงมีอารมณ์อย่างนั้นเขาก็ยอมรับมาว่า เขาเครียดจากงานเขาทำงานโดนลูกค้าด่ามา ทำเกี่ยวกับพ่นสีรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดนลูกค้าด่ามา2 คน มันก็เลยมาแบบมาไอ้นี่ที่เรา เราก็บอกว่า คุณจะมาทำอย่างนี้กับทุกคนไม่ได้นะซึ่งวันนั้นถ้าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกคุณคิดไหมว่าเราจะเป็นแบบไหน
อืม
คุณจะเอาเราให้ถึงตายเหรอ มันก็เรื่องแบบ ถ้าแค่คุณหันมาขอโทษกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะจบไปแล้วอ่ะใช่ไหมคำขอโทษมันจะช่วยได้ช่วย
ครับ
save อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
คือดูสำนึกไหมดูสำนึกอย่างจริงใจไหมฮะดูสลดไหมฮะ
ก็สลดนะคะแต่ไม่รู้ว่าในใจลึกๆคิดอะไรหรือเปล่าแต่ว่าก็เห็นเขาแล้วก็สงสารเขานะพูดตรงๆแล้วอ่ะเราก็สงสารเขาหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้แบบว่า
ครับ
ไม่ได้ว่าเจตนาที่เราแบบว่าจะอยากให้มันเกิดเรื่องหรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาขอโทษเราไหมเขาขอโทษไหมฮะ
ก็ขอโทษค่ะขอโทษ
ขอโทษ
คุณส้มอยากให้เรื่องจบแบบไหนคะการเยียวยาหรือว่าในมุมไหนที่เราอยากได้
ก็คือพูดเราก็ต้องได้รับการเยียวยานะคะถูกต้องแล้วเพราะว่าเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราเลี้ยงลูกคนเดียว เพราะว่าวันหนึ่งเราก็ขาดรายได้ไปใช่ไหมแล้วเนี่ยเราอะตำรวจเขาบอกว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเจ็บมากอะไรแต่มันเป็นช้ำข้างในอะครับ
ครับ
หัวมันก็แบบมึนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเรารอใบชันสูตรก็คือใบอีกตั้ง15 วันมันก็นานไปถูกต้องไหมคะ แล้วเราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราไม่สามารถอ่อนแอได้ขนาดนั้นอยู่แล้วเราต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเรา
คุณส้มคะทีนี้เนี่ยที่บอกว่าทางฝั่งนู้นก็แจ้งความว่าเราเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายเขาเหมือนกันคือประเด็นเรื่องที่มีการไปคนแถวนั้นไปรุมสหบาทาทีนี้ตำรวจได้มีการบอกไหมคะว่าตำรวจจะต้องเรียกคนที่อยู่ในภาพตามกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยมาเป็นพยานด้วยไหมคะหรือว่ามาสอบปากคำไหม
ค่ะ ไม่ได้บอกค่ะไม่ได้บอกเลยเพราะว่าพอเขาเห็นคลิปแล้วเขาเหมือนรับสภาพตัวเองได้เลยเพราะเขาเห็นตั้งแต่คืนนั้นที่พี่นักข่าวเขาลงเขาก็บอกว่าเขากลัวเลยเพราะว่าเขาแบบยอมรับผิดเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ยอมจำนนเลยเขาไม่พูดไม่มีการเอ่ยว่าเขาจะแจ้งความจะอยากได้คนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ย
เขาเห็นคลิปเขาจำนนแล้วเนี่ยแล้วเขามีการเสนอจะเยียวยาอะไรเลยไหมฮะ
ก็ไม่ได้เสนออะไรนะคะ
แล้วเราบอกอะไรเราเรียกร้องเขาต่อหน้าไหมครับ
เขา เราก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าคุณทำเกินไป ต่อตำรวจเขาก็พูดว่าใช่ทำเกินไปนะต่อให้จะรู้สึกว่าทะเลาะกันมาอะไรกันมาแต่ว่ามันทำเกินไปถ้าเกิดเขาไม่ใส่หมวกกันน็อกเขาตายได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเราก็เลยพูดเพราะว่าเราก็ต้องรับการเยียวยาเนาะเราก็พูดตามความจริงเลยเราก็บอกเขาว่า คุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะคุณตีเราแล้วเราเป็นอะไรขึ้นมาแล้วลูกเราจะอยู่ยังไงเราก็รู้นะว่าเราก็ผิดเราก็บอกเขานะเพราะเราก็บอกตำรวจตั้งแต่แรกตอนให้ปากคำแล้วว่าเราก็รู้ว่าเราผิด มีการทะเลาะวิวาทกันอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้เสนอว่าเขาจะเยียวยาเท่าไหร่จริงแต่เขาพูดคำแรกว่าเขาไม่มีเงินนะ อะไรแบบนี้
ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ